ลางไม่เดินก็มองไม่เห็นค่ะเดินลางค่ะ
เห็นหน้าคุณหมอไหม
เห็นลางๆค่ะ
ลางๆใช่ไหมอืม
ทำกับข้าวเองไหมครับ
ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เออ
นอกจาก ทอดไข่ให้หลานอย่างเดียว
เอาทอดได้นะ
สักกี่เดือนแล้วนะที่เอาที่ว่ามองแบบผิดปกติเลยครับกี่เดือน
6 เดือนกว่าค่ะ
6 เดือนกว่าโอเคครับ
ค่ะ ที่สมองเป็นก้อนเลือดอีกแล้วทับเส้นประสาทแล้วทับเส้นเลือดดำตามตามองไม่เห็น
ก่อนหน้านี้เห็นชัดดีเลยใช่ไหม
จ้ะ มันเป็นที่ก้อนเลือดที่สมองบอกว่าจะผ่าตัดไม่ผ่าตัดอยากจะผ่านอยากให้ตาดีไง
เขานัดอีกทีว่าไหนครับ
ไม่นัดแล้วค่ะ
ไม่มีนัดแล้ว
จ้ะ
เลยครับนี่ฮะประสาทวิทยานี่ฮะอันนี้แหละครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้แหละตรงประเด็นเลย
เออ
คือโรคตากับโรคประสาทวิทยาเนี่ยมันเกี่ยวพันกันเพราะว่าการที่มองไม่เห็นเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสมอง
อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเลยครั้งต่อไปบอกว่าขอไปตรวจตาแล้วเด็กหมอโรค
อย่าง
บอกเขาแล้วค่ะ
อ้าวเหรอครับแล้วเขาว่า
แล้วเขาบอกว่าต้องไปประสานที่ตาเอง
อ๋อใช่ใช่ครับนั่นแหละครับแต่ไม่ได้ถ้าเกิดประสานแล้วไม่ได้เนี่ยทางทางการก็ช่วยให้
เดี๋ยวทางเราสารให้ เดี๋ยวจัดการ
ครับ
โอเคเราคุยกับทางนิโรทีว่าตรงเป็นตรงไหนกันแน่
ครับครับ ครับเขาจะได้แก้
เออควรจะต้องคลีต้องผ่าไหมหรือจะอะไรเงี้ยที่ว่าเราต้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับตาเป็นไงบ้าง
ก็ยังมัวเหมือนเดิมค่ะมองไม่เห็น
โอเค ได้จ้ะยังไงเราจะได้เริ่มเข้าสู่กระบวนการการตรวจให้ละเอียดขึ้นดีไหมคะ
จ้ะจ้ะค่ะ
จะได้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วหาสาเหตุแล้วเรารีบรักษากัน
ที่ก็ท่านมาเนี่ยบุญเลย
นะ ครับไม่ต้องห่วงนะจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับยังไงก็จะรักษาตาไว้นะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
นะ
จ้ะ
ยังไงต้องเป็นเพราะท่านผบแหละท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็ท่านนายกสมาคมแม่บ้านนะครับ
อืม จ้ะ
ที่ท่านกรุณาตั้งศูนย์นี้มานะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ต้องขอบคุณท่านทั้งสองคนมากกว่านะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
คุณหมอก็มาช่วยดูให้ในทางคุณหมอแหละนะคะ
ค่ะค่ะ
เหมือนกันเหนื่อยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูผลกันอีกทีหนึ่งว่าจะวางแผนการรักษาไงต่อ
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะจ๊ะเดี๋ยว
จ้ะ
แม้ชีวิตไม่เป็น
คุณหมอติดตามนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พร้อมเสมอแค่เธอบอกมา จะไปหาช่วยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อย่าให้คนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ ยัง ไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป